เวลานี้เป็นยิ่งเป็นเรื่องของฆราวาสเข้ามามีอำนาจมีบทบาทอันใหญ่หลวงเพื่อทำลายศาสนาไม่ได้บอกว่ามาส่งเสริม ศาสนานะมาเพื่อทำลาย มีฆราวาสเข้ามาเป็นหัวหน้าหัวตาดีไม่ดีจะตั้งสังฆราชเข้าไปอีกนู่นฆราวาสฟังที่มันเก่งขนาดไหน มามีอำนาจบีบบังคับพระเจ้าพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมีอยู่มากมายให้เดือดร้อนวุ่นวายตามๆกันหมดทั่วประเทศไทยเห็นหรือยัง นี่แหละคือความเลวร้ายนี่มันเข้ามาก่อกวนเวลานี้ ท่านอยู่ในป่าท่านเคยออกมายุ่งมาหลายท่านอยู่ในป่าท่านยังได้อุตส่าห์ออกมาเพราะเห็นแก่อรรถแก่ธรรม ไม่งั้นจะล่มจมไปหมดถ้าไม่มีผู้ต้านทานหรือชะล้างเอาไว้จะล่มจมไปตามกันหมด ด้วยจะเพราะความเลวร้ายของพวกนี้แหละพวกเปรตพวกผีนี่ยิ่งกำลังทำลาย เวลานี้กำลังยกฆราวาสขึ้นเป็นนายเหนือหัวพระเที่ยวเหยียบหัวพระทุกวงการของศาสนา มีหนำซ้ำยังยกเป็นรัฐบาลออกมาด้วยเป็นอำนาจของรัฐบาลบีบเข้ามา ซึ่งรัฐบาลทั้งหลายนั้นท่านเป็นคนดีอยู่มากมายนะในวงรัฐบาลแต่มีตัวสำคัญสำคัญที่เละเละเทะเทะเป็นมูดเป็นคูถเข้าไปแทรกอยู่ในวงรัฐบาล ก็เอาตัวนี้ออกมาอวดเอานามของรัฐบาลมาอวดรัฐบาลสั่งอย่างนั้นอย่างนั้นนั่นเห็นไหม ใครมันก็รู้ด้วยกันทุกคน มันก็คนด้วยกันทำไมจะไม่รู้ มันเอามาอวดแล้วก็เหยียบไปเรื่อยนะ เวลานี้กำลังฆราวาส เป็นเจ้าอำนาจบาทหลวง มาบีบคอพระพูดง่ายๆว่างี้เลย พระท่านปฏิบัติต่อกัน มาสักเท่าไหร่ท่านมีความสงบร่มเย็นขนาดไหนเห็นมาตั้งแต่ดั้งเดิมเฉพาะอย่างยิ่งพระป่า ได้ชมเชยท่านตลอดมาเพราะท่านดำเนินตามหลักธรรมหลักวินัยจริงๆ